ซับหน้าอยู่เหรอโคนันซับหน้าอยู่เราสักครู่ทุกคน
มาแล้ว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 
โคนันมาแล้วค่ะ
ใช่ปะใช่ปะ
ยัง
อ้าว
ไม่ใช่ค่ะ
ยัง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 
อ้าวยังไม่มาสรุปไปรอคนนั้น
เราก็ตื่นเต้นมากๆเลยแต่ว่าความดีใจคือมาพากย์ในภาพยนตร์โคนันมากกว่าเนอะใช่ไหมเป็น
อืม
เป็นการ์ตูนตั้งแต่เราดูตั้งแต่เด็กเนาะพี่เชอร์
ใช่ค่ะ เป็นภาคที่ 28 แล้วค่ะ
อืม
กับภาพปริศนาภาพติดตามมรณะซึ่งเข้าลงวันที่ 24 เมษายนนี้นะคะ
ทำไมพี่เธอถึงมาพากย์ได้คะเพราะว่านี่เป็นการพากย์ครั้งแรกใช่ปะ
ใช่ ซึ่งตัวละครเชอเขาบอกว่าคนภาคที่ญี่ปุ่นอ่ะก็ก็เป็นอดีตไอดอลเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่ ก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย เอาก็ เอ้ย ได้เหรอ ได้ ได้ก็ดีค่ะ ชอบค่ะอยาก
ตอนแรกที่เขาติดต่อมาตกใจไหมว่าอุ้ยโอ้ย
ตกใจ ตกใจมาก แล้วก็ยินดีมากๆ ก็ดีใจมากที่ที่ได้ไป อ่าเขาเรียกว่าแบบเป็นตัวเลือกให้เขาแบบไปลองเลือกดูว่า เออ เอาใครมาพากย์ตัวละครนี้ดูอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตัวละครนี้ก็เป็นมีความเป็นนักวิจัยด้วยอ่ะ มีเข้าสายเลยเข้าทางเลยเชอเลย
เฮ้ย เออเออ
ก็เลยแบบ เออ ดีได้ค่ะ แล้วก็ไม่ได้แบบ
เห็นเลย
ไม่ได้อาจจะแบบเป็นส่วนเล็ก ๆ ในภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบดีใจที่อย่างน้อยได้มาเป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์เรื่องนี้
แต่ต้องเตรียมตัวไหมคะพี่เธอ
เตรียมตัวอะไรบ้าง
เออเอาจริงๆเตรียมตัวคือเรื่องบทครับ
เดี๋ยว
ใช่ก็คือ
อืม
คือด้วยด้วยเอ่อด้วยด้วยด้วยบทอะครับคือ อาจจะเป็นความลับนิดนึงอะไรเงี้ยใช่เขาก็เลยจะมีเวลาให้เราได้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 ดูบทน้อยอะไรเงี้ยใช่ครับก็คือไปฝึกกันตรงนั้นแล้วก็มีพี่ไบร์ทคอยไกด์อะไรอย่างเงี้ยครับใช่แต่บุ๊กว่าที่ยากที่สุดคือน้ำเสียงมากกว่า
เออ อ่าอ่าอ่า เออ
ใช่
อ่าอ่า
ใช่คือมันไม่เหมือนเราเล่นละครหรือว่าเล่นซีรีส์อะไรปกติอะคือเขาจะมีความแบบด้วยด้วยอาจจะด้วยตัวละครตัวบุ๊กด้วยมั้งครับฮาเซเบะคือเขาจะเข้มๆต้องใช้
อ่า
chest voice เยอะๆเออแล้วก็แบบรอเรือชัดๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม
ซึ่งในชีวิตจริงเราก็คงไม่ได้พูด feel นี้อะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยยากปรับกัน
ใช่
อ่างั้นถามพี่บุ๊คเขาก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ไปเป็นภาคตอนที่เขาติดต่อมาเป็นยังไงบ้าง
แรกครับตื่นเต้น โหเอาจริง ตอนแรกติดต่อมาคือไม่เชื่อเลยครับแบบกรี๊ดอะกรี๊ดในลำคอเพราะนั้นออกงานอยู่
อืม
ใช่แล้วก็มีพี่มาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะเขาเขาเขาอยากให้ไปพากย์โคนันนะอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าเออตัดสินใจครับแบบรับเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าใจหนึ่งก็
จริงเหรอ เออเออ ค่ะ
ค่าตัวค่าตัวไม่เอา
กลัวๆ เอาเอาไม่เชย
อ่ะ
เออก็คือแต่
ใช่ก็ตื่นเต้นครับใช่แล้วก็เป็นการ์ตูนที่เรารักด้วยก็แอบกลัวว่าเออเราจะทำได้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าเออก็ขอบคุณตัวเองที่กล้าออกมาจาก safe zone อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ขอบคุณพี่ๆที่คอยมาช่วยเราด้วยเนาะทั้ง
ใช่
อืม
ทีมงานทุกคนเลยค่ะ
เออแชร์ประสบการณ์ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะกับการพากย์มันแบบโอ้โห
มันยาก กำภาพเป็นยังไงอ่ะ
เข้าใจว่า
ดุเดือดแค่ไหน
ห้องอัดตอนแรกจะเหมือนกับห้องอัดเสียง
อ่า
เข้าใจว่าเหมือน
อืม
อ่าอ่า
เสียงปะแต่จริง
ใช่
ๆ ก็คือเขามีเป็นโต๊ะโต๊ะโต๊ะซึ่งเหมือนกับบางครั้งอ่ะเขาจะพากย์พร้อมกันได้ด้วย
อ่าอ่าโอ้
ใช่พากย์ real time เลยแล้วก็แบบ โอ้ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งซึ่งของเชออะพี่บุ๊คพากย์เสียงเป็นผู้หญิงให้เชอฟังด้วย ซึ่งตอนแรกเชอไม่รู้ว่าเป็นเสียงพี่บุ๊คแต่แบบอ่ะอ่ะอ่ะ
ไอ้พี่ไบร์ท
พี่ไบร์ทพี่ไบร์ทพี่บุ๊คก็เลยบอกว่าเอ๊ะ
เออพี่ไบร์ทพี่ไบร์ท พี่ไบร์ทพี่ไบร์ท
เออพี่ไบร์ทพี่ไบร์ท
พี่ไบร์ทซึ่งพี่ไบร์ทก็พากย์ในเรื่องนี้ด้วยนะคะ
เออ
แล้วก็มีทีมพากย์อีกหลายๆคน ซึ่งพี่ไบร์ทอะพากย์เสียงเป็นผู้หญิงที่หนูไม่รู้ว่าเป็นเสียงพี่ไบร์ท
เออ เออ
ใช่แล้วก็คือแกโอเคพี่ไบร์ทเสียงพี่เหรอเนี่ยโอ้โหมันมันต่างจากที่เราคิดมากเลยอะว่าว่าการทำ character หนึ่ง character ออกมาจากคนคนหนึ่งอะเขาทำได้หลากหลายมากเขาเก่งมากๆจริง
อืม แต่เขามีเทคนิค
อยากเห็นพี่ไบร์ทพากย์เสียงผู้หญิงอะแบบหมายถึงตัวจริง
อ่ะตอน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 
เขาพากย์เซเลอร์มูนนะเธอ
จริงเหรอ
ใช่เขาพากย์เขาเหมือนมี content ของพี่ไบร์ทว่าเขาพากย์เซเลอร์มูนคนเดียวแล้วเป็นทุก character
หรอ
ใช่มันแบบน่าทึ่ง
ทั้งหมดทุกตัวเลย
พี่ไบร์ท
มากเลย
เหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้เก่งมาก
แล้วเขามีวิธีไกด์ให้เราทำเสียงแบบที่ควรจะเป็นแบบในการเป็นนักพากย์
อืม เขาบอกพี่พี่ไบร์ทบอกเทคนิคไหมคะว่าแบบเอ้ยจะเป็นต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยในการที่แบบต้องมาพากย์
ของของของบุ๊กจะเขาจะเน้นให้กดเสียงต่ำ
เจอไหมของเราเจอ
อ่าอ่าอ่า
มันคือความยากมันคือต้องดัดเสียง แต่ว่ามันต้องเป็นธรรมชาติอ่ะ
อืม
ใช่พี่ไบร์ทเขาก็จะแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวบุ๊กลองลองแบบลองทำเสียงแบบนี้นะ
มันยากนะ
ลองห่อลิ้นแบบนี้นะ ลองลองกระดกลิ้นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็นั่นแหละครับ
อืมอืมอืม แล้วของพี่เชอร์อะคะ
เชอเจอวิธีการหายใจ
อ่า
ที่ปกติเราหายใจออกแล้วก็หายใจหายใจเข้าแล้วหายใจออก
อ่าอ่า
ในการพากย์เสียงหายใจ หายใจออกแล้วหายใจเข้าค่ะ
อืมฮะจริงเหรอ
จริงจริงยากนะ
ทำยังไงอ่ะพี่เชอ
ยากมาก
อันเนี้ยยากสุดเลยบุ๊กก็โดนเหมือนกัน
อ๋อ
พี่พี่เชยโดนยังไงพี่เชยโดนยังไง
ไม่ได้
แสดงว่างานในวงการก็คือการพากย์เสียงคือยากที่สุดละณตอนนี้
ณณตอนนี้เรายังเป็นมือใหม่อยู่ใช่ก็ไปก้าวแรกเผื่อมีเรื่องอื่นก็ว่ากันได้
อ่ะสมมุติถ้าถ้ามีเรื่องอื่นติดต่อมาพี่เธออยากพากย์เป็นแบบยังไง
ขอพิจารณาบทก่อน ขอดู character ก่อนว่าเราพอจะไปได้หรือเปล่า
มาดูจังหวะหายใจ
ให้เป็นงานพี่พี่ๆนักพากย์มืออาชีพก็อาจจะดีที่สุดนะคะ
อ่า
จริงค่ะ
ไอพี่บุ๊กอะ
เออแต่ตอนเด็กๆตอนเด็กๆจนโตอ่ะเราเคยไหมที่แบบว่าดูการ์ตูนแล้วแบบ
ครับผม
มีความฝัน
พูดตามเขาพากย์ตามเขา
เออ
เคยนี่เคยพากย์เสียงตามด้วยนะ
อ่ะ เออ
ภาพเสียงเป็นอะไรตอนนั้น
โดเรมอน
อุ้ย
จริงๆแล้วเด็กๆบุ๊กว่าทุกคนเคยปะอ่ะสมมติเราได้ยิน
เออ
พี่เธอตกใจ
เสียงอะไร
ไม่ไม่โดนไม่โดนโนบิตะอะไรนะไม่รู้ประโยคของโดเรมอน
มากนะ อ่าอ่าอ่าเออเอออันนี้เข้าใจเข้าใจเออ
เจอจะไม่ค่อยค่ะเจอเขินเสียงตัวเองค่ะ
จริงเหรอไม่เหมือนเกิดเลย
จริงอะไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยสันทัดเสียงตัวเองเท่าไหร่
อ่าถ้าสมมุติพอจะจำ dialogue สั้นๆได้ไหมพี่เธอลองพากย์เออของเรื่องตอนตอนที่พากย์ขอขอเสียงใน
ของเรื่องนี้เหรอ เออคือ
มันยากนะมันยากนะไม่มันมันต้องมันต้องมันต้อง
พี่เธอ มี
เออคืออะไรสักอย่างอะคือเสียงตัวละครนี้มาโดกะอ่าหวานหน่อยอะเป็นเสียงน่ารักขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ก็ต้องมี
อ่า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  เออ
character แบบกลัวๆนิดนึงแต่ว่าเขากล้าเออ
อ๋อนั่นมีเสียงเป็นเออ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 
มีความ panic มีมีต้องมีอารมณ์ร่วม ซึ่งกว่าอารมณ์จะได้พี่พี่ไบร์ทก็ไม่ปล่อยง่าย
เออ คือเขาบอกว่านิดนึงนิดนึงคือเหมือนจะได้ละอ่ะไปเรื่อยๆอ่ะพี่บุ๊กสักสักสักท่อนทีที่เขา
ๆใช่ ขอใหม่ขอใหม่
ฮาเซเบะเหรอครับ
เออเอาเอาเอาที่แบบไม่ต้อง spoil เอาสั้นๆสั้น
โห อันที่เป็นเป็นซีนที่ปล่อยไปแล้วกัน
อ่า
ๆอ่าอ่าอ่า
โอ้โห เดี๋ยวนะ
เอาละ
ผมไม่ใช่ตำรวจครับ
เอาสั้น
เออ
ผมเป็นอัยการอันนี้อันนี้ไม่ได้นะ
ๆ
อันนี้ไม่ได้
เหมือนเป็นบุ๊ก
ผมเป็นอัยการ
อันนี้เป็นมุก
เดี๋ยวเดี๋ยวรอไปฟังในเสียงนี่เออ
ใช่ใช่ไปรับชมกันในภาพยนตร์ดีกว่าค่ะ
อ่า
ชวนแฟนๆหน่อยค่ะชวนแฟนๆหน่อย
ก็เชิญชวนทุกคนนะครับ มาดู ConanTheMovie28 นะครับผมปริศนาภาพติดตามรณะนะครับผมก็เข้าโรงวันที่ 24 นะครับผมทั่วประเทศนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าวันที่ตั้งแต่วันที่วันนี้นะคะจนถึง 23 เมษายนนะคะ ก็จะมีแบบรอบพิเศษให้ดูก่อน รวมถึงมีของที่ระลึกให้กับหลาย ๆ คนที่เป็นแฟนโคนันด้วยนะคะ อย่าลืมมาติดตามกันได้ แล้วก็ฝากเสียงภาคไทยของเราสองคนด้วยนะคะ
ของพวกเรา
หรือถ้าใครชอบภาคญี่ปุ่น ก็ดูภาคญี่ปุ่นแล้วมาดูภาคไทยก็ได้ค่ะ
อ่าดูได้ทั้งสองภาค
มันจะได้สอง feel สองแบบเออยังไงก็ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะ
ครับโอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอ in เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ insert ก่อน insert คู่กันก่อนลูก
เดี๋ยว insert ก่อนลูก insert ก่อนลูก
insert คู่ก่อน
อยากจะเป็นเดี่ยว เพราะว่าของเมเจอร์จะอยู่จะอยู่หลังสุด
อะไรวะ อะไรอ่ะ
วันนี้อยากดูไหมวันนี้ไม่ได้นะ
อ่ะ
พี่บูพี่เชอร์กล้องนี้นะคะ
ก็ก็ก็นู้นก่อนนู้นก่อน
ก็กล้องไหนคะ
อ่ะนี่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 ก่อน
ขอให้เมเจอร์แป๊บหนึ่ง
กี่นาทีคะ เดี๋ยวรอสืบก่อนได้ไหมแป๊บหนึ่งเพราะว่าไม่ได้แจ้งคิวไว้
อ๋อถ้าอย่างนั้นให้จบเฌอปราง ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวแกให้ ก็คือน้องเฌอปรางก่อนถูกไหม
ใช่แล้วก็เอาบุ๊กสั่ง
โอเค
กับเมเจอร์
ไม่เขาขอเป็นคู่ไปเลย
อ่ะไม่เป็นไร ลูกเรามาสนใจกันเอง